สวัสดีครับ สวัสดีช่วงเช้าๆนะครับของวันที่ 12 พฤษภาคมนะครับ 2563 ครับ วันนี้ทางร้านณัฐแทรกเตอร์นะครับอำเภอวังสามหมอ จังหวัดอุดรธานีครับก็มาอัปเดตนะครับรีวิวสินค้าหน้าร้านนะครับ ในตัวที่ขายได้นะครับ แล้วก็ในตัวที่ติดจองนะครับ ก็วันนี้เอาเนื้อๆก่อนเลยนะครับ ลูกค้าให้คำแนะนำมาครับเอาเนื้อๆก่อนนะครับ ก็มีคันที่ขายได้นะครับ ก็จะมีเข้ามาใหม่1ตัวนะครับ ตัวนี้เป็นยันม่านะครับ เป็นยันม่า35 TLX นะครับหรือตัวท็อปนะครับของเรานี่เองนะครับเป็นยันม่า35 แรงม้านะครับ ตัวนี้เป็นรถไล่นะครับ เป็นรถไล่นะครับ ราคาก็อยู่ที่ 185,000 บาทนะครับ 185,000 บาทนะครับ รถจดทะเบียนปี 54 ครับ ตัวนี้เป็น TLX นะครับ เป็นดุมล้อหน้าใหญ่นะครับ เป็นยันม่า35 แรงตัวท็อปนะครับ ชั่วโมง 5,000 กว่าชั่วโมงนะครับ แต่เครื่องดีนะครับ ตรงนี้นะครับ ไมล์แท้นะครับ ไมล์ไม่ขาดนะครับ ในตระกูลยันม่านะครับ ไมล์ชั่วโมงจะขึ้นเร็วอยู่แล้วนะครับ ตรงนี้นะครับ ดูระบบเกียร์หน้านะครับ ดูเกียร์หน้า นะครับ ขึ้นเร็วนะครับ ตัวนี้นะครับ35 TLX นะครับ ตัวนี้นะครับ35 แรงราคา 185,000 บาทนะครับ สภาพนี้นะครับ สภาพนี้นะครับยางก็พอใช้นะครับยางหลังก็ดอกยังเหลือเยอะอยู่ครับเป็นยางหน้าถี่นะครับ ตรงนี้นะครับ 12.424 นะครับ ตัวความพิเศษของยันม่า35 แรงตัวท็อปนะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นยางหน้าขอบ 16 นะครับ กระทะล้อขอบ 16 แล้วนะครับ จะเป็นกระทะล้อขอบ 16 แล้วนะครับ ราคา 185,000 บาทนะครับ เราจะเปลี่ยนยางหน้าให้ใหม่ 1 คู่นะครับ ทางร้านเราจะเปลี่ยนยางหน้าให้ใหม่ 1 คู่นะครับ ตัวนี้เป็นรถไล่นะครับ ลูกค้านะครับ เป็นรถไล่แท้ๆดูสีคันล่างนะครับ ยังไม่ทันได้ล้างเลยนะครับ ตรงนี้ นะฮะ ดูยางนะครับ ตรงนี้เป็นล้อขยายแล้วครับรองริปเปอร์มาเรียบร้อยนะครับ เนี่ยครับ รองไว้นะครับรองริปเปอร์แล้วนะครับไว้ใช้งานไร่ครับ ตัวนี้นะครับในงานไถนะครับ ได้อุปกรณ์ใบมีดดินหน้านะครับ แล้วก็จะเป็นผาน3นะครับ ตัวนี้นะครับใช้กันทนเลยครับยันม่า35 แรงตัวท็อปตัวนี้นะครับ เสื้อเกียร์สวยนะครับ ไม่มีแตกนะครับ แห้งนะครับตัวนี้รถแห้งแห้งดีเลยนะครับ เพลา PTO นะครับ ไม่เคยใช้งานนะครับ ไม่เคยใช้งานเลยนะครับ ได้หาง3นะครับ มันเป็นหาง4แหละครับ ลูกค้านะครับ กระทู้บัวยังอยู่ครับ ครับสวยๆเลยครับ ราคา 185,000 บาทนะครับ ตัวนี้เปลี่ยนยางใหม่นะครับ เปลี่ยนยางหน้าให้ใหม่นะครับ เครื่องเกียร์ดีครับ วิ่งไม่หอน นะครับ สามารถดูรถได้ที่ร้านณัฐแทรกเตอร์ครับ เบอร์โทรศัพท์ติดต่อครับที่ 091 ครับ 8611191 ครับ 091 861 1191 นะครับ อีกคันหนึ่งครับ เป็นน้องเล็ก B2420 นะครับ ตัวนี้น้อง B เรานะครับ ราคา 165,000 บาทนะครับ อุปกรณ์ใบมีดไดดิน่านะครับ แล้วก็จะเป็นผานพวนนะครับ ตัวนี้รถเดิมครับ เปลี่ยนยางหลังให้ใหม่1คู่นะครับ ใช้งานในที่ 1,400 นะครับ 1,443 ชั่วโมงนะครับ 1,443 ชั่วโมง นะครับ ดูชุดท้ายครับ นะครับ ลูกค้าสามารถกดดูในภาพแบบ Full HD ได้นะครับ ตรงนี้เราถ่ายเป็นแบบ 1,800 Full HD นะครับ Full HD เลยนะครับ เราจะได้เห็น รายละเอียดชัดๆนะครับ รถตัวนี้ไม่ได้ทำสีนะครับเดิมๆนะครับ เบาะเราจะเปลี่ยนให้ใหม่นะครับ รถเพิ่งเข้านะครับ เมื่อวานนี้นะครับ สภาพสวยๆเลยครับ หนังฝานะครับ ฝาไม่มีบุบนะครับ รถจดทะเบียนปี 54 นะครับ รถจดทะเบียนปี 54 นะครับ และอีกหนึ่งคันนะครับ เป็นคูโบต้านะครับ เดี๋ยวเอาคันนี้ก่อนนะครับ ลูกหมากเดิมท่อนคลัตช์เดิมนะครับ คลัตช์ไม่เคยตัดท่อนนะครับ ตัวนี้นะครับรถใช้งานน้อยนะครับ นะครับ รถแห้งนะครับรถแห้งดีเลยนะครับ อีกหนึ่งตัวนะครับ เป็นคูโบต้านะครับ L2808 นะครับคูโบต้า 28 แรงม้านะครับ ตัวนี้อยู่ที่ราคา 165,000 บาทนะครับ 165,000 บาทนะครับ รถใช้งานที่ 2,945 ชั่วโมงครับ ท่อนคลัตช์เดิมครับ ไม่เคยตัดท่อนนะครับ นะครับ สีสันเดิมๆครับ สีหัวเดิมๆนะครับ เลี่ยมๆเลยครับ แผ่นหลังคาเราจะเปลี่ยนให้ใหม่นะครับ แผ่นหลังคาเราจะเปลี่ยนให้ใหม่นะครับ สีเนื้อตัวสีเดิมๆครับ วันนี้เราเปิดหัวข้อราคาเริ่มต้นที่ 165,000 บาทนะครับ วันนี้มีแต่รถต่ำกว่า 200,000 ครับที่ขายได้นะครับ แล้ว ประมาณ 2-3 วันนี้นะครับ จะมีรถเข้ามาใหม่นะครับ เป็นคูโบต้านะครับ L3608 นะครับ ราคาเดิมนะครับ ประมาณ 260,000 ถึง 265,000 บาทนะครับ เข้ามาใหม่อีกหนึ่งคันนะครับ เดี๋ยวรอดูสภาพนะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับ ลูกค้าอยากเห็นตัวจริงนะครับ ทักแชททัก inbox มาครับที่ Line ID Line นะครับ ขึ้นอยู่หน้าปกเรียบร้อยแล้วนะครับ ตรงนี้นะครับ หรือว่าลูกค้าจะหาเป็นอุปกรณ์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นโรตารี่นะครับ ผานยกล่องตัวตัดหญ้านะครับ ก็มาที่ณัฐแทรกเตอร์นะครับ ที่เดียวจบนะครับ ตรงนี้นะครับ มีให้ลูกค้านะครับ ราคาเป็นกันเองครับ ตรงนี้นะครับ ก็ขอบคุณสำหรับ FC นะครับ ที่ติดตามกันทุกคลิปด้วยนะครับเผื่อถูกใจก็ยกหูมาเลยนะครับ วันนี้นะครับคลิปนี้ ส่วนวันนี้นะครับ เราเตรียมจัดส่งนะครับ เป็นยันม่า39 แรงตัวนี้นะครับ ไปที่อำเภอวานรนิวาสนะครับ จังหวัดสกลนครนะครับ ลูกค้าโอนมาจะลูกค้ามาจองนะครับ มาทดสอบระบบแล้วนะครับ ตัวสุดท้ายนะครับ ตัวนี้ที่อยู่หน้าร้านนะครับ39 แรงตัวนี้เปลี่ยน ใบผานให้ใหม่นะครับ ด้านหลังนะครับ2ใบนะครับ ตรวจเช็คจุดรั่วซึมครับ รถสวยๆเลยครับ ครับ39แรงม้าครับตัวนี้ยางเดิมๆครับ ลูกค้าท่านใดที่สนใจครับก็ โทรติดต่อมาได้เลยครับ091ครับ8611191ครับ091 861 1191ครับสินค้าเราก็ยังเหลือหน้าร้านอีกหลายคันนะครับที่ไม่ได้รีวิวคือติดจองหมดแล้วนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดปุ่มติดตามให้ด้วยครับขอบคุณครับ